วันนี้ผมจะลองทำโครงไม้สำหรับนอนในรถนะครับ จริงๆ จะบอกว่ามาสอนก็ไม่ใช่ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมทำเหมือนกันครับ ผมแค่อยากมาแชร์วิธีที่ผมลองทำ เผื่อใครที่อยากทำที่นอนในรถด้วยตัวเองแบบประหยัด จะได้เอาไปเป็นแนวทางได้ ต้องขอย้ำก่อนเลยนะครับ ว่าผมก็เป็นมือใหม่ เพิ่งเคยทำครั้งแรกเหมือนกัน ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ฝากแนะนำกันด้วยนะครับ
เครื่องเจีย
ใบเลื่อยตัดไม้ขนาด 4 นิ้ว ตัวแปลงเครื่องเจียเป็นเลื่อยวงเดือน ไขควง บล็อกไฟฟ้า กาว
กระดาษทรายแบบขัดด้วยมือ และแบบขัดด้วยเครื่องเจีย
ไม้บรรทัด
หัวสว่านสำหรับบล็อกไฟฟ้า ดอกสว่านเจาะนำไม้ สกรูเกลียวปล่อยขนาด 35 มิลลิเมตร
แคลมป์จับชิ้นงาน ตลับเมตร ไม้ 4.2 เซนติเมตรคูณ 1.7 เซนติเมตรกับไม้ 4 คูณ 4 เซนติเมตร ไม้อัดยางขนาด 60 คูณ 60 เซน หนา 10 มิล
ขั้นแรกเราต้องมาเตรียมไม้กันก่อน
ผมใช้เป็นไม้สนขนาดหน้ากว้าง 4.2 เซนติเมตร หนา 1.7 เซนติเมตร และไม้หนา 4 คูณ 4 เซนติเมตร เราจะเริ่มด้วยการตัดไม้ให้ตรงตามขนาดก่อนนะครับ
โดยนำไม้หน้ากว้าง 4.2 เซนติเมตรมาตัดเป็น 3 ขนาด คือ 90 เซนติเมตร 4 ชิ้น 56.5 เซนติเมตร 5 ชิ้น และ 23 เซนติเมตร 2 ชิ้น
เอาไม้หนา 4 คูณ 4 เซนติเมตรมาตัดยาว 23 เซนติเมตร 4 ชิ้น เพื่อเอามาทำเป็นเสา
ไม้ขนาด 4 คูณ 4 เซนติเมตรค่อนข้างหนา เลยต้องตัด 2 ครั้งถึงจะขาดออกจากกัน เมื่อได้ไม้ตามที่ต้องการแล้ว ต่อไปก็เตรียมประกอบเข้าด้วยกัน
ก่อนขันสกรูทุกครั้งแนะนำให้ใช้สว่านเจาะรูนำไว้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ไม้แตกตอนขันสกรูเข้าไป จากนั้นให้นำไม้ยาว 56.5 เซนมาขันสกรูเข้ากับไม้ขนาด 4 คูณ 4 เซนให้ได้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้า 2 ชิ้น เมื่อได้ครบแล้ว ให้นำทั้ง 2 ชิ้นมาประกอบเข้ากับไม้ยาว 90 เซนเพื่อให้ได้ลักษณะเหมือนข้อ แล้วเอาไม้ยาว 56.5 เซนที่เหลือ 1 ชิ้น มาใส่ตรงกลาง เพื่อใช้เป็นคานช่วยรับน้ำหนัก ตอนประกอบไม้ แนะนำให้ทากาวที่รอยต่อก่อนขันสกรูเพื่อช่วยให้ยึดแน่นขึ้น ถ้าไม่มีกาวไม้ สามารถใช้กาวลาเท็กซ์แทนได้
ตรงนี้ผมได้เพิ่มไม้ชิ้นเล็กๆ เพื่อใช้เป็นฐานรองสำหรับขั้นตอนต่อไป และได้ติดเสารับน้ำหนักเพิ่มอีก2ฝั่ง เพื่อช่วยให้โครงแข็งแรง และรองรับน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้น เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว ก็ลองเอาโครงที่ประกอบเสร็จไปลองวางในรถเพื่อเช็คความพอดี จากนั้นวัดขนาดพื้นที่สำหรับวางแผ่นไม้2ชิ้นด้านบน ให้ได้ขนาดที่เหมาะสมกับพื้นที่ในรถ ต่อมาผมใช้แผ่นไม้อัดยางขนาด 60 x 60 เซนติเมตรหนา 10 มิลลิเมตรจำนวน 2 แผ่น มาตัดให้ได้ขนาด 50 x 60 เซนติเมตรและอีก 2 แผ่น ขนาด 60 x 60 เซนติเมตรให้ตัดมุมออกประมาณ 45 องศา เพื่อเตรียมใช้สำหรับส่วนบริเวณห้องผู้โดยสาร
และในส่วนห้องผู้โดยสารนั้น ผมได้ตัดไม้เพิ่มอีก 3 ชิ้นที่ความยาว 61 เซนเพื่อเอามาใช้เป็นฐานรองแผ่นไม้อัด
ตรงนี้เนื่องจากก่อนหน้าผมได้ทดลองนอนดูแล้ว ไม้มันมักไหลตก ผมเลยเลือกที่จะเจาะรูไว้ใส่สกรูเพื่อให้ไม้ติดแน่นและไม่เลื่อนไหล และเพราะผมมีไขควงไฟฟ้าเลยไม่ใช่ปัญหาเวลาที่ประกอบเข้าหรือถอดออก
และเราควรลบเสี้ยนหรือบริเวณไม้ที่ไม่เรียบออกให้หมด เพราะมันอาจทำให้เราได้รับบาดเจ็บ หรือไปถูรถเราจนเป็นรอยได้ ระวังอย่ากดแรงเกินไปขณะขัดไม้ เพราะไม้สนเป็นไม้เนื้ออ่อน การกดแรงอาจทำให้ผิวไม้บุบหรือเป็นรอยง่าย
ขั้นตอนนี้ผมเคลือบไม้ด้วยยูริเทน นอกจากช่วยให้ชิ้นงานเราสวยขึ้นแล้ว ยังช่วยป้องกันความชื้น ป้องกันรอยขีดข่วน กันแดด กันฝน ขั้นตอนการทายูริเทน เราจะทาทั้งหมดประมาณ 3-4 รอบ โดยในแต่ละรอบ เมื่อชิ้นงานแห้งแล้ว ให้ใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดขัดเบาๆ เพื่อลบเสี้ยนไม้ และทำให้พื้นผิวเรียบเนียนก่อนทารอบต่อไป แต่ข้อเสียคือมันจะลื่นมาก พอเราขยับตัวไปมาแผ่นไม้มันจะชอบไหลตก ผมเลยติดไม้ชิ้นเล็กๆ และเทปตีนตุ๊กแกไว้ด้านล่างของแผ่น เพื่อช่วยล็อกไม่ให้มันไหลไปไหน และเราก็มาถึงขั้นตอนการประกอบล่าง โดยเริ่มจากวางโครงส่วนท้ายให้เข้าที่ก่อน จากนั้นใส่คานรับในตำแหน่งตรงกลาง แล้วยึดด้วยสกรูให้แน่น เมื่อโครงสร้างเสร็จแล้วจึงปูแผ่นไม้ด้านบน
ส่วนหัวของเตียงใช้เป็นที่นอนแบบพับได้เพื่อความสะดวกในการใช้งาน
ก่อนใส่ส่วนหัวนะครับ ให้ปรับเบาะของคนขับ และเบาะข้างคนขับ ดันไปข้างหน้าให้สุดก่อน จากนั้นก็แค่นำเชือกไปคล้องกับพนักพิงหัวเท่านั้นเองครับ ง่ายๆ แค่นั้นเลย ส่วนผ้าปูก็เลือกใช้ได้ตามความชอบเลยครับ
ข้อดีหลักๆ คือประหยัดงบมาก วัสดุหาได้ง่าย แล้วก็ปรับขนาดให้เข้ากับรถเราได้พอดี อีกอย่างคือได้ฝึกใช้เครื่องมือช่างไปด้วย <laughs> สนุกดีครับ หลังจากที่ผมได้นอนใช้งานจริงประมาณ 1 เดือนสำหรับผมถือว่าพอใจ ใช้งานได้จริงเลยครับ
แต่ก็มีข้อเสียเล็กน้อยครับ ถ้านอนคนเดียวสำหรับผมถือว่าสบาย ผมสูง 171 เซนติเมตร นอนได้เต็มตัวพอดี แต่ถ้าต้องนอนสองคนอาจจะรู้สึกแคบไปหน่อย แล้วเท้าอาจชนประตูท้าย แต่ก็ยังพอนอนได้ครับสำหรับคนตัวไม่ใหญ่มาก หรือถ้าอยากให้สบายขึ้น ก็สามารถต่อเต็นท์ท้ายรถเพิ่มได้ครับ จะช่วยขยายพื้นที่ให้นอนได้สบายกว่าเดิม
สุดท้ายผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่อยากลองทำที่นอนในรถในงบที่ราคาประหยัดเองนะครับ ถ้าชอบแนว DIY แบบนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วย หรือถ้ามีคำถาม จะติ จะชม ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ